สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆนะครับ กับวันนี้นะครับวันที่ 13 เมษายน 2568 นะครับตรงกับวันสงกรานต์กันพอดีเลยนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านและขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับกับวันสงกรานต์เล่นน้ำก็ให้สนุกสนุกนะครับและขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกับวันปีใหม่ไทยด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อยากจะมาพาหนุ่มๆมาแนะนำกับเพื่อนๆนะครับหนุ่มๆเด็กๆนะครับ รุ่นรุ่นสะออนสะออนนะครับพาเพื่อนๆให้มารู้จักนะครับ ดูกันเรื่อยๆแล้วก็ชมกันเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ เริ่มจากตัวนี้นะครับ เจ้าแดงนะครับตัวนี้นะครับ เป็นกำไลชมพูนะฮะยังอยู่ยังอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังอยู่เช่นเดิมนะครับ คิดว่าหลังสงกรานต์นะครับ เราจะทยอยการทำคลิปแล้วก็เปิดตัวไปเรื่อยๆทีละตัวทีละตัวนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับสำหรับสาวกคลิปนะครับ ก็ใจเย็นๆใจร่มๆนะครับทำให้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนะครับนี่นะครับ ตอนนี้น้ำหนักนะครับรอยชนก็เพิ่มกันขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะนี่นะครับ สิ้นสุดสงกรานต์กันเมื่อไหร่นะครับ เรามีคลิปเปิดตัว แต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละคู่แต่ละคู่กันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ให้ดูกันคร่าวๆก่อน ให้ดูกันยั่วน้ำลายกันก่อนนะครับ <laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผม ดูกันละตัวเช็คกันไปเรื่อยๆนะครับ ชอบตัวไหนเล็งตัวไหนนะครับ ดูกันเอาไว้ก่อนนะครับสำหรับลีลาท่าทางแล้วก็แววนะฮะสงกรานต์แล้วค่อยดูค่อยเช็คกันนะครับ วันนี้เราให้ดูก่อนนะครับ รูปร่างหน้าตาก็ดูโครงสร้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไก่รุ่น5 เดือนนะครับรอยชนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ชมกระดูกโครงสร้าง แล้วก็แววตาอันหล่อเหลากันไปก่อนนะครับ สีสันอันจ้าบๆนะครับจ้าบทุกตัวนะครับ รอบนี้นะครับ สีสันจ้าบทุกตัว ไม่มีสีไหนไม่จ้าบนะ <laughs> เป็นสีจ้าบๆสีแจ๊ดๆต้อนรับวันสงกรานต์กันเลยทีเดียว เป็นไงบ้างวันนี้นะครับ ไปเที่ยวไหนกันมา ไปรดน้ำที่ไหนนะครับ ที่ไหนรถติดบ้าง <laughs> ติดทุกที่นะครับ ไม่มีที่ไหนไม่ติดนะครับ โดยเฉพาะแยกไฟแดงนะครับ ติดกันจังเลยนะฮะติดไฟแดงครับไม่ใช่ว่าติดอะไรนะครับ นี่ก็คือตัวที่นำเข้านะครับกำลังวิ่งวนนะครับ วนวิ่งนะครับ สารวันเตี้ยลงเตี้ยลงนะครับ วิ่งกัน2ตัวนะครับ นี่ก็ให้ดูไว้ละอ่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ คลิปก็มีแล้วนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวหลังสงกรานต์นะครับ เรามาย้ำคลิปกันอีกทีนึง ย้ำความมั่นใจ ต่อความแรง ที่มีคลิปแล้ว ก็มีคลิปอีกนะครับ ต่อความแม่นนะครับ เพิ่มความคม ขัดเกลาไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มความเฉลียวฉลาด เพิ่มความว่องไว เพิ่มความเอาตัวรอดนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวนี้กำลังคึกเลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้นะครับก็มีคลิป 2-3 เที่ยวแล้วนะครับ และช่วงนี้ก็แข็งเอาพอตัวกันเลยทีเดียวนะครับ ความคึกเป็นต่อนะครับ รูปหล่อเป็นรอง หน้าตาเป็นอันดับหนึ่งว่าอย่างนั้นนะ <laughs> สมัยนี้นะครับ รูปนะฮะหล่อไม่หล่อเขาไม่ได้ดูกันที่หล่อนะครับไม่ได้วัดกันที่รูปหล่อหน้าตานะฮะขอนอกเรื่องกันสักนิดนึง <laughs> เขาวัดกันที่ความรวย เขาวัดกันที่ไฮโซนะครับ โดยเฉพาะใครโกหกเก่งนะฮะ ฟาดเรียบนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นนักร้องดารานะครับ แม่ฮะ ใครที่โกหกนะครับฟาดเรียบนักร้องดารานะครับแอบแซบนะแอบแซบ มีข่าวกันทุกวี่ทุกวันนะครับ มาดูไก่ต่อดีกว่านะครับมาดูไก่กันต่อนะฮะ นี่นะครับตัวที่ยังอยู่นะครับตัวนี้ตอนนั้น28 29ตอนนี้ลดแล้ว รอยชนน่าจะอยู่ที่26 27นะครับ อันนี้นะครับก็จะประมาณ24นะครับตัวนี้23 24นะครับสำหรับเจ้าเหยี่ยวตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆชมไปเรื่อยๆก็แล้วกัน หลังสงกรานต์เราค่อยมาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ชมยั่วน้ำลายกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ที่ติดกับตัวนี้นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเป็นลูกรักนะครับ อันนี้ก็ปากก็จะ เบี้ยวๆนิดนึงนะครับ เลี้ยงไว้แต่เล็กนะครับตัวนี้นะครับ ปากมีตำหนินะครับแข้งพอใช้ได้นะครับเดี๋ยวสงกรานต์ค่อยว่ากันนะครับ โครงสร้างนะครับอย่างเล็กอยู่นะครับ รอยชนน่าจะ2ต้นๆนะครับตัวนี้นะครับรอยชนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ยังไงแล้วขอผ่านไปก่อนกันแล้วกัน สงกรานต์เราค่อยมาดูกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับเป็นสีเยียขาวสวยงามนะครับ สายแม่ก็จะเป็นลูกไอ้บากนะครับแม่หมูไม่บินเขาหรือลั่นนะครับ รอยชนยังน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวหลังสงกรานต์ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับตัวนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับอีกตัวนะครับตัวนี้นะครับเป็นเจ้าแข้งขนนะครับน่าจะเป็นลูก ไอ้ดำข้อเงินนะครับตัวนี้นะครับเป็นลูกไอ้ดำแม่ข้อเงินนะครับ จะเป็นแข้งขนนิดนึง สีเทาๆนะครับ หน้าตาเข้มข้นกันเลยทีเดียว เดี๋ยวสงกรานต์ค่อยมาเช็คนะครับ หลังสงกรานต์ เดี๋ยวเราก็มาเช็คให้ทีละตัวทีละตัวทีละคู่ทีละคู่กันไปเลยก็แล้วกันนะครับ เช็คกันแบบยาวๆ ดูกันแบบยาวๆนะครับ นี่เพิ่งจับครอบสุ่มได้2 วันนะครับ แล้วก็เยียตัวนี้นะครับ สวยงามนะฮะ ยังไม่มีคลิปนะครับ สงกรานต์น่าจะมีคลิปนะครับ สวยนะครับ รูปร่างดี ลายสวยเลยทีเดียว โงเ่เฮงดีนะครับหงอนดี หน้าตาดีหล่อเหลาเอาการนะครับ หลังสงกรานต์ก็ค่อยว่ากันอีกตัวนะครับ หลายๆตัวกันเลยทีเดียว รอหลังสงกรานต์นะครับผม ค่อยโชเด้โชเด้โชเด้ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ ชมกันเพลินๆไปก่อน ดูเรื่อยๆไปก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นลูกรักอีกตัวนะครับ เดินตามตั้งแต่ฟักออกจากไข่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตอนนี้รอยชนดีมากเลยนะครับรอยชนอยู่ที่26 ต้นๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูยังเป็นวัยละอ่อนอยู่เลยนะครับ ดูหน้าตาผิวพรรณขนแข้งนะครับ ละอ่อนละอ่อนนะแต่รอยชนป่าไป26แล้วนะครับ26จะ27อยู่แล้วนะครับ แม่ อันนี้ก็เป็นวัย 5-6 เดือนเหมือนกันนะครับผม รอยชนเพิ่มเพิ่มเพิ่มนะฮะ เยอะกว่าเพื่อนๆเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าเต็มที่จะน่าจะได้3หรือเปล่านะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ หลังสงกรานต์หลังสงกรานต์ ค่อยมาเจอกันอีกทีนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆที่ไว้ใจด้วยนะครับ วันนี้ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับ